คุณคุณปู่ขับซิ่งนะครับ อ๋อ โอ้โห กระชากได้เลย แอร์เย็นนะครับ ขับสนุกเลย ใครบอกว่ารถคลาสสิกไม่หล่อนะครับ ผมบอกเถียงเลยว่าหล่อมาก สวัสดีครับเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรถคุณปู่ คันที่แล้วนะครับ ผมได้รีวิว Mercedes-Benz W หนึ่งสองสาม นะครับ เป็นตัว สองสามศูนย์ อี ซึ่งขายไปเร็วมาก วันนี้ผมเลยหารถใหม่คันหนึ่งนะครับ เป็นสภาพดีเลย วันนี้ผมอยู่ใน Mercedes-Benz สามร้อย ดี นะครับ ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ เป็น ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม เหมือนกันนะครับ ตัวรถเป็นรถมือเดียวป้ายแดง แต่รถเดิมเนี่ยครับ จริงๆเป็นเครื่อง เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เครื่อง สามพัน ดีเซล แต่ตอนนี้เขามีการเปลี่ยนเครื่องแล้ว เนื่องจากมันเก่าจริงๆ คันนี้ สามสิบเจ็ด ปีนะครับ อายุเท่าผมเลย นะ ผมว่าถ้าจะ restore ผมว่า คันนี้เหมาะมากนะครับ เพราะคันนี้เป็นรถสีเดิมนะครับ รถมือเดียวภายในเดิมๆนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ได้หมดนะครับ แต่มีการวางเครื่อง J มาแล้ว แต่ตัวนี้เป็น สอง เจ ด้วยนะครับ ระบบทุกอย่างใช้ได้ปกติ มีเครื่องเสียงด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมเริ่มมาขับคันนี้เนี่ย ปีลึกๆเนี่ย เริ่มอินแล้ว มีแต่คนเข้ามาทักนะครับ ว่าจริงๆรถยังเก่าและยังดูแล ดูแลดีและยังสวยอยู่นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม ตอนนี้เป็นรถที่น่าสนใจนะครับ เพราะผมว่าณปีออกตอนนั้นน่ะ ใครมีนี่ถือว่าหล่อมากเลยครับ ผมเกิดไม่ทันเนาะ แต่รุ่นพี่ผมหรือพ่อผมบอกว่าคันนี้ใครขับไปเมื่อก่อนนี่ถือว่าหล่อมาก แล้วตอนนี้ก็ยังหล่ออยู่นะครับ ที่สำคัญคือราคาน่าสนใจมากนะครับ คันนี้รถมือเดียวนะครับ วางเครื่อง สอง เจ แล้วนะครับ ก็รู้อยู่แล้วว่าเครื่อง สอง เจ มีราคาในตอนนี้มากนะครับ ราคาเพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้สภาพดีจริงๆนะครับ รถคลาสสิกหายาก โดยเฉพาะคนที่ต้องการเอารถไปทำเดิมๆ ผมแนะนำคันนี้เลยครับนะ เอาไปเนี่ยจริงๆ body ทั้งหมดเดิมได้ เปลี่ยนแค่เครื่องหาเครื่องเดิมมาลงนะครับ เก็บราคาขึ้นแน่นอน เหมือนกับคันน้องส้มที่ผมเคยขายไป ที่คุณยุกขายไปนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ไปดูกัน โอเคครับ เรามาดูสภาพของ Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับ ตัวนี้เป็น สามร้อย ดี นะครับ จริงๆ รถคันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ คันนี้เป็นรถเดิมนะครับ เดิมจริงๆเลย เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เดิมเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ แต่ตอนนี้เจ้าของมีเปลี่ยนเครื่องแล้ว เนื่องจากว่าอายุเยอะมากนะครับ อย่างที่สองคือสีนี้เป็นสีเดิมนะครับ ผมย้ำว่าเดิมมันอาจจะมีร่องรอยของของความอายุของมันมาก แต่ผมบอกเลยว่าอุปกรณ์เดิมจริงๆครับ สำหรับคนที่ต้องการซื้อรถ นะครับ ที่เดิมแล้วไป restore ผมแนะนำคันนี้เลยครับนะแล้ว ตัวปีนะครับ ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับ เป็น สามร้อย ดี ตัวปีเป็นปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ แล้วก็รถคันนี้สภาพเจ้าของจริงๆรถใช้ได้ปกตินะครับ เจ้าของก็ยังใช้อยู่นะครับ มีการเปลี่ยนเครื่อง สอง เจ มานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดู คันนี้อาจจะให้ดูรีวิวเป็นสภาพนะครับ ว่ารถความเดิมและเนียนขนาดไหน คันนี้เป็นสีขาวนะครับ ถ้าทุกคนเห็นนะครับ สีจริงๆใช้ได้นะครับ ถ้ารอบนอกผุมีไหม เท่าที่ผมดูไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ แต่อาจจะมีบ้างเนาะ แต่รถจอดในที่ร่มอยู่แล้วนะครับ นะ สีจริงๆใช้ได้นะครับ แต่อาจจะด้านตามอายุนะครับ ไฟใหม่อยู่เลยนะครับ ข้างล่างก็จริงๆข้างล่างที่เป็นขรุขระนี่เป็นสีที่เขาทำตามมาตั้งแต่แรกนะครับ โอเค กระจังก็เงาอยู่นะครับ สภาพโดยรวมโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ยางนะครับ ล้อก็ยังเดิมอยู่เลยนะครับ อยากให้ดูนะครับ ยางแทบจะไม่ได้ใช้เลย ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ ซุ้มล้อยังสวยอยู่เลยนะครับ ช่วงล่างผมขับมาถือว่าดีมากนะ รถอายุเท่าผมเลยนะครับ ไม่อยากบอกปีเลย สามสิบ กว่าปีแล้วสภาพเนียบขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันดีกว่า เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เปิดฝาเครื่องก่อน อ่า นี่ นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดู โอ้ออกมาแอร์เย็นนะครับ รถจริงๆคันนี้ตัวเรือนไมล์เป็นไมล์สองแสนกว่านะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องก่อนดีกว่า นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูภายในอีกทีหนึ่ง ภายในห้องเครื่องนะครับ จริงก็เป็นสีเดิมอยู่เลยนะครับ รถไม่มีชนหนักนะครับ รถภายในเดิมๆอยู่เลยนะครับ เขาวางเครื่อง สอง เจ นะครับ คันนี้วาง สอง เจ ผมบอกเลยว่าแรงมากนะครับ เห็นพัดลมหม้อน้ำทุกอย่างทำงานปกตินะครับ ไฟ เดิมๆนะครับ เนี่ยจะเห็นอยู่เลยว่าเนี่ย ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับ อันนี้เป็นเลขเครื่องเดิม นะครับ รุ่นอยู่เนี่ย สีข้างในทุกอย่างเดิมๆนะครับ ข้างบนก็มีกันความร้อนมานะครับ เอาง่ายๆว่าผมว่าถ้าความเดิมเนี่ยคันนี้บอดี้เดิมมาก เดิมจริงๆนะครับ แล้วก็ยังสวยอยู่เลยนะ ภายโดยภายนอกโดยรวมนะครับ ถือว่าสวยนะครับ สีพวกนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ อาจจะมีซอก ตามอายุนะครับ ซอกทุกอย่างก็เดิมๆนะครับ ดูภายในนะครับ ภายในสวยมาก ผมว่าจริงๆสำหรับคนที่ต้องการ restore เนี่ย เอากลับไป restore เนี่ย อีกไม่เยอะเลยครับ ประตูก็มีสีถลอกบ้างนะครับ ตามอายุ นะครับ ประตูก็ยังใช้ได้สวยงามอยู่นะฮะ ดูความเดิมนะครับ ข้างหลังเนี่ย บอดี้ยางยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังสีสวยปกติ นะครับ กันชนทุกอย่างใช้ได้เดิมปกติเลยนะครับ ไฟผมว่าไฟใหม่มากนะสำหรับอายุนะครับ ตัวนี้เป็นแบตสามร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเปิด ข้างหลังให้ดูนะฮะ เปิดข้างหลังนะครับ ฝามีทำสีมาแล้วบ้างนะครับ ภายในเดิมๆหมดเลยนะครับ ดูนะครับ ผมว่าโดยรวมทุกอย่างโอเค มีเครื่องเสียงนะครับ มีซับทุกอย่างมา ผมว่าแค่เครื่องเสียงก็คุ้มแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรใหม่ละ นะครับ เดี๋ยวเปิดข้างล่างให้ดูนะ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสีทุกอย่างเดิมๆอยู่เลย ตามอายุนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เรามาดูภายในนะครับของ Benz สามร้อย ดี นะครับ ปี แปดสี่ นะ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับ ดูประตูนะครับ ประตูทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ ดูซอกนะครับ จริงๆก็ผมว่าเบื้องต้นมันก็พอใช้ได้นะครับ มีสนิมเล็กน้อยนะครับ บ้างแต่ตัวถังเดิมหมดเลยนะครับ ให้อยากให้ดูนะ ภายในจะเป็นสีน้ำเงินเดิมๆนะครับ ผมว่าภายในสวยจริงๆ เพราะรถมันมือเดียวจริงๆนะครับสตาร์ทรถให้ดูนะครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับ กระจกนะครับ พับมือ ตามสไตล์ความวินเทจนะครับ อันนี้อย่างที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ สวยงามมากข้างบน ทุกอย่างสวยที่ปัดที่เปิดกระจกนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ มีฝืดบ้างเล็กน้อยตามอายุของเขานะครับ ไฟใช้ได้นะครับ เออฝั่งเมื่อกี้ใช้ได้อยู่เลย เดี๋ยวเราดูให้นะครับ โอเคพวงมาลัยนะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ เรือนไมล์ คันนี้ไมล์สอง จะเห็นสองแสนนะครับ โอเค ให้ดูอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ โอเค แอร์นะครับ ช่องแอร์ แอร์เย็นนะครับ ตัวนี้ก็ตัวปรับแอร์นะครับ อันนี้จะเป็นตัวแอร์นะครับ ซึ่งเราแปลงมาหมดแล้วเนาะ แปลงเป็นตัว J ไว้หมดแล้วนะครับ เครื่อง J หมดแล้วนะ วิทยุเครื่องเดิมนะครับ ผมบอกจริง ผมก็ยังใช้ไม่เป็นอยู่ดี นะครับ ใครใช้เป็นก็ ลองมาแนะนำผมหน่อยนะ ผมเกิดไม่ทันจริงๆนะครับ อันนี้เก๊นะครับ เก๊ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ล็อกได้ไฟยังมีนะครับ คือผมบอกว่าการเวลาทำรถ คลาสสิกแบบนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ ดูข้างบนครับ ข้างบนยังสวยอยู่เลยนะครับ ผ้าหลังคาเนี่ย รถสมัยเก่าผมว่ามันคลาสสิกกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เบาะ นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นเกียร์นะครับ ใช้ได้ปกติเนาะ ตัวนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ผมก็ใช้ได้ปกตินะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆเป็นเป็นผมว่า อี ซี ที นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า จริงๆมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ใครทราบช่วยบอกผมที ผมอยากรู้มากเลยว่านี่คือปรับอะไร เกิดไม่ทันนะครับ กำมะหยี่ทุกอย่างใช้ได้ดีหมดเลยนะครับ ทุกอย่างนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ นี่ปรับยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ข้างหลังใช้ได้เลยนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่ารถสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ โอเคครับ ผมได้รีวิวทั้งภายนอกภายในนะครับ แล้วออปชันของตัว Mercedes-Benz ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับ ตัวนี้เป็น สามร้อย ดี แต่เป็นเครื่อง สอง เจ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ รถ สามสิบเจ็ด ปี ดูแลได้ขนาดนี้ดูคอนโซลหนังนะครับ ผมบอกเลยว่าหายากครับ รถมือเดียวนะครับ รถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเอาไปเก็บนะครับ เอาไปทำผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ หายากนะครับ ใครสนใจนะครับ รถคันนี้ราคาไม่รวมทะเบียน แต่ใครอยากได้ทะเบียนสวยทักมาได้นะครับ ผมบอกเลยว่าทะเบียน สามเก้าเก้า เนี่ย บางคนเก็บแล้วเฮงนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ แอดไลน์มาที่ แอท คลิกอาคาเติม S หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้นะครับ หรือโทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง หก นะครับ น้องแจมกับน้องเบียร์คนสวย รอรับโทรศัพท์ของพี่ๆทุกคนอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง Know Name ด้วยแล้วกันนะครับ อยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนหรือหารถรุ่นอะไรบอกน้องๆได้เลย เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ Know Name ด้วยนะครับ ผมพยายามทุกอย่างให้คนกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย